โอเคแล้วผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ในเกม Free Fire นะครับวันนี้นะครับสำหรับใครอยากได้ skin เมงุมิฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับหาผู้โชคดีมาหนึ่งคนนะครับให้ทุกคนเนี่ยเม้น ยู ไอ ดี ทิ้งไว้นะครับแล้วก็เหตุผลที่อยากได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมดูได้นะครับใครแบบยังไม่กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมตัดสิทธิ์ออกเลยนะครับทุกคนโอเคครับกี่คนไม่รู้อ่ะทุกคนเออนะครับน่าจะไม่เยอะมากนะครับก็ผมจะหมุนวงล้อใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเติมเพชรให้ไปนะครับทุกคนก็ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเท่าไหร่เนี่ยทุกคนใช่ไหมครับมันจะลดให้นะเออแล้วก็บางคนเขาก็ได้อันนี้นะอาจจะซื้ออย่างอื่นก็ไม่น่าได้ห้าร้อยนะคนก็แนะนำให้ซื้ออันนี้นะซื้อตามเซตมาเลยนะทุกคนไหนวะนี่นี่ ไอ้ skin มันแล้วก็ท่าแล้วก็เสียงนะทุกคนนะครับก็สำหรับใครอยากได้นะครับก็อย่าลืมทำตามนี้ด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิว skin กันดีกว่านะว่า skin เนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะนี่ครับผมมาทุกคนเราใหม่นะครับโอ้โหแม่งเมื่อกี้แม่งปรับปุ่มไม่เป็นเว้ยมารอบนี้นะครับของจริงเมงุมิฟุชิงุโระนะครับระดับที่สองนะครับของโรงเรียนมหาเวทเอ้ยโรงเรียนมหาเวทผนึกมารใช่วะเออโอ้โหแล้วตรงนี้ไม่มีใครเลยทุกคนช่างเงียบเหงาซะเหลือเกินนี่ครับเดี๋ยวผมขอ เฮ้ยล็อกจริงๆอ่าทุกคนข้างหน้าข้างหน้ามีคนทุกคน ไปไหนมึงไปไหนครับน้อง มึงไปไหนครับ โอ้ย อะไรอะเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ มันอยู่ฝั่งซ้าย มาดิ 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 นี่ไงนี่ไงล่วงล่วงไงทุกคน ร่วงไงน้องร่วงไง ไหนดูของดิ วันนี้ปืนดีทุกคนปืนนี้ปืนดีมากเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาดิ เยอะจังวะ
Double kill.
เยอะจังวะ นี่ไงนี่ไงน้องล่ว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 งเออทุกคนผมลืมโชว์ท่าเลยนี่
Triple kill.
คม อ้าว นี่ทุกคนโคตรเท่อะน้องสำหรับใครอยากได้นี่ทำตามกิจกรรมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มผู้โชคดีให้นะเออ แน่นอนว่าจะมีคนได้แค่ เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ บอกเลยทุกคนต้องแย่งชิงกันนะครับตอนนี้ไม่มีคนเลยทุกคนมันช่างเงียบเหงามากเลยนะครับเดี๋ยวลงนี่ก่อนละกันนะครับว่าจะเล่นแปลกๆนะเออผมไม่ได้เล่นในคอมนานมากเลยเพราะว่าปกติก็เล่นแต่ในโทรศัพท์นะทุกคนแต่โทรศัพท์มันอัดไม่ไหวโทรศัพท์แบบมันแหลกเกินอัดไม่ดีเท่าในคอมนะทุกคนผมอาจจะเล่นกากๆนะเออผมก็ต้องขอโทษด้วยเออทุกคนเราดูมาดูนี่ดิ นี่ไงพระไสยเวท มาโอ้ย เอ้ยเมื่อกี้มันมีใครยิงเราปะเมื่อกี้ มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมเฮ้ยผิดปืน มึงใช่ไหมมึงใช่ไหม
Quadra kill.
หลังมีหลังมีอีกทุกคน มึงเหรอ นี่ไงหัวแตกหัวแตกครับหัวแตกครับน้องอุ้ยเจ้าชิวอุ้ยข้างหน้าข้างหน้าทุกคน เฮ้ยไอ้เหี้ย มาดินี่ไง หัวหัวหัวระเบิดหัวระเบิดครับ มาดิ มาดิ มาดิมาดิน้องมาดิน้องโอ้ชิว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  พวกไก่นะครับ บอกเลยพี่โหดที่สุดในโลกละ ไม่มีใครมาแทนผมได้นะจริงๆแบบผมจะไปลงโปรลีนะแต่แบบโปรลีเขาไม่รับผมบอกว่าเอ้ยน้องเองแบบเองตึงเอ้ยเชียร์ละ เชียร์ละเชียร์ละเชียร์ละ เชียร์ละทุกคน ไอ้เหี้ยผิดปืน มาดิ มาดิมาดิโอ้ชิวชิวชิวๆนะ เออ ไอตอนนั้นโปรลีบอกผมว่าแบบเฮ้ยน้องเอ้ย เอ็งอย่าไปเลยนะแบบ พี่ขอให้โอกาสคนอื่นบ้างนะเออ ผมก็แบบโอ้โอเคโอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรอดูแข่งเดียวนะทุกคนเออจริงๆผมแบบเป็นไปเป็นไปได้เว้ยแต่แบบกรรมการเขาขอว่าเอ้ยน้องขอนะเอ็งอย่าลงเลยนะ แบบพี่ขอไม่งั้นแบบเอ็งจะดังเกินไปเกม Free Fire จะแบบจะไม่มีใครมาสู้เองได้นะเออจริงๆผมก็เป็นสายลับนะทุกคนเออนะครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยต่อ มาเลยไม่มีใครล้มผมได้นะตอนเนี้ยผมน่าจะโหดที่สุดละในโลกนะมาน้องมา เอ็งมาหน่อยเอ็งมาหน่อยสิ สิอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนวะไม่มีคนเลย โอ้ยมาแล้วทุกคนคนมา มาดิ มาดิน้องมาดิน้องเอ้ยโดนพี่ปายโดนพี่ปาย ถึงกับล่วงถึงกับล่วงอะครับทุกคนดูดิมันมีแบบเสาญี่ปุ่นด้วยนะทุกคน เหมือนเป็นเสาเสาทางเข้าอะไรอย่างงี้นะดูดิ
ยังสัว
ไหนวะมันช่างเงียบเหงามันไม่มีใครตึงเท่าผมแล้วทุกคนเออน่าเบื่อมากเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ข้างหน้ามีรถทุกคนผมได้ยินเสียงรถ นี่ไง นี่ไงน้อง เฮ้ยเหี้ยมันจะชน กะกูจะกลางนะเขต
領域
กลางนะเขตโอ้โหมาดิ
無料
มึงก็มา มึงก็มา มาดิ วัดไหมวัดไหม วัดไหมน้องไป นี่ไงนี่ไง กูชิงโรกลางนาเขตพรมแดนไร้เขตครับน้องโอ้ชิวๆเลย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้า อุ้ยมันยังไม่เกิดยังไม่เกิดไอ้เหี้ย มันวางกับดักเว้ยโอ้โหเหี้ยเอ้ยแม่ง มันยังแบบมีพิษอะเออ งูมีพิษจัดทุกคน ไม่ใช่ถ้าเกมนี้ผมลืมเปิดไมค์นี่ จบเลยนะเออเปิดไมค์อยู่ทุกคนโอ้ยตกใจหมด เอ้ยพากมานะเล่นไปพากไปชิวๆ แม่งเอ้ยงูมีพิษจัดเลยอ่ะเออนะครับอุ้ยทุกคนมันมีค้อนด้วยว่ะ ค้อนน่าจะแรงนะก็ว่าอยู่เสียงอะไรติดตุ่มตายเลย ยังไม่ทันตั้งตัวตั้งอะไรเลยทุกคนอันนี้มันของโนบาระนะทุกคน โนบาระน่าจะขายเหมือนแบบของซากุระอุ้ยทุกคนข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าอุ้ยมันตีไกลไม่ได้โอ้โหอดเลยวะอดแจมอดแจมเลยอดแจมเลย มึงจะไปไหน ทุกคนมามาไอ้เหี้ยคนเดิม เอา เอาเอาอีกรอบเปล่าน้องเอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหม ไอ้เหี้ยอาณาเขตไม่โดน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ shit โอ้ shit ไอ้เหี้ยเมาส์หลอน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  มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อยู่ข้างบนทุกคนมันอยู่ข้างบน โอ้โหไอ้เหี้ยมันเล็งยากยังวะไอ้เหี้ยเยอะจังวะโอ้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านอันนี้มันเยอะมากเลย โอ้ my god ไอ้กูเล่นในคอมไม่เก่งด้วย มันไปไหนแล้วทุกคน มันอยู่ข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวกูจะล้างแค้น จะฆ่ามึงเองเฮ้ยมันอยู่นี่ โอ้โห ไอ้เหี้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย ตะปูเล่นโคตรยากทุกคนมาดิ โอ้ยข้างหลังมา หน้าก็มีหลังก็มีทุกคน กูโดนลุมล้อม โดนลุมล้อมครับ เฮ้ยมันบวกกันไปให้มันบวกกันไป เออเอาบวกกันไปบวกกันไป นี่ไงนี่ไงเราดักไง นี่ไงนี่ไง ไอ้เหี้ยมันเข้า damage ไหมเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ตายวอ เฮ้ยไอ้เหี้ยไปโดนอะไรวะ มึงก็มา ตายวอก่อน โอเค ไอ้เหี้ยวงแดกวงแดก รอดได้ไงทุกคน เฮ้ยเหี้ยวงมาจริง ทุกคนผมโดนวงบีบทุกคน กูรอดได้ไงวะเฮ้ยกูเก่งเกินหรือเปล่าทุกคนบอกแล้วครับ ระดับ pro player เกือบตายทุกคนเกือบตายอ่ะ ตะปูไม่อย่างกากเลยทุกคนผมหรือว่าผมได้ไม่เป็นวะ เชียนิ่งไว้นิ่งไว้ ตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งละไอไอตัวเมื่อกี้นะแม่งรอดไป ถือว่ามันโชคดีไป อยู่บนนั้นทุกคนอยู่บนนั้น มาดิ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 น้อง เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยมันถึงปะวะทุกคน ระยะมันสั้นๆอ่ะ โอ้ไม่น่าถึงว่ะ วัดกันไปเลยไหม นี่หรอเนี่ยยิงแล้วดอยิงแล้วดอยิงแล้วดอ เออถ้าถึงมันจะขึ้นขึ้นเป้าสีแดงทุกคน บูย่าต้องเป็นของโก้ว้าว มึงไม่ดันหรอมึงไม่ดันหรอเพื่อน เฮียกระสุนฝนจะหมดวะ อ่าแล้ววงแล้ววงมาที่ใครจังหวะนี้ อ่าเอามั่วมั่วมั่วอ๋อมั่วอ๋อเรียบร้อย ชิวชิวครับ ระดับ pro player น้อง เป็นไงล่ะ มีซาซูนาโอะออกมาด้วยทุกคนตอนท้ายนะครับ แม่งยังโหดเลยทุกคนนะครับ บอกแล้วเนาะเองแพ้เชิญพี่อ่ะเออ เองก็คิดเอานะระดับฟูชิงุโระเมงุมินับหัวหน้าตระกูลคนต่อไปโอเคนะผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับผมไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปต่อไปไม่รู้จะอัพอะไรแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่